ถ้าคุณเข้าถึงคลื่นลูกถัดไปของยูนิคอร์นเทคโนโลยีได้แต่เนิ่นๆ คุณจะไม่สนใจเหรอ MetFi ช่วยคุณได้ MetFi คืออะไร MetFi คือองค์กรอัตโนมัติแบบกระจายศูนย์หรือ ดาว ดาว ให้ชุมชนเป็นเจ้าของโปรเจกต์ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน คุณรู้ไหมว่าบิตคอยน์ก็คือ ดาว MetFi ดำเนินการบน Binance Smart Chain ด้วยที่ฟังก์ชันหลักๆทั้งหมดบันทึกไว้ใน Smart Contracts การปฏิบัติการอื่นๆ โหวตโดยสมาชิก MetFi ที่ติดต่อกับแพลตฟอร์มผ่าน Wallet แบบกระจายศูนย์อย่าง MetaMask จุดประสงค์ของ MetFi เพื่อลงทุนในโครงการใหม่ๆ อย่าง Metaverse และ เว็บ ทรี ที่ถูกตรวจสอบและนำเสนอต่อชุมชนเพื่อการโหวต MetFi จึงทำหน้าที่เป็นช่องทางการลงทุนผ่านคริปโตสำหรับชุมชนที่เพลิดเพลินกับประโยชน์ในโอกาสทางเทคโนโลยีสุดฮอต ทำไมล่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจ Metaverse มีมูลค่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ Citibank ประมาณการว่ามันจะเติบโตถึง สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบ โอกาสเติบโต สามร้อยยี่สิบห้า เท่านี้ ไม่ดึงดูดใจคุณเหรอ ด้วยการลงทุนในรูปแบบต่างๆกับยูนิคอร์นที่มีอนาคต MetFi ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มกำไรที่น่าจะเกิดขึ้นให้ชุมชนได้รับผลตอบแทนโดยอภิมหารายได้จาก MetFi ดาว ได้ยังไง ง่ายมาก แค่คุณมี MetFi เอ็น เอฟ ที เพื่อเข้าร่วมกับดาว นั่นคือกุญแจของคุณที่จะรับผลประโยชน์จาก MetFi และเป็นเจ้าของมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ MetFi เอ็น เอฟ ที เปิดโอกาสให้คุณรับผลกำไรได้สองทาง หนึ่ง รายได้แบบ Passive ด้วย MetFi เอ็น เอฟ ที สิบ ระดับ คุณเลือกระดับที่เหมาะสมกับคุณที่สุด ได้เพลิดเพลินกับอัตราผลตอบแทนต่อปี หรือ เอ พี วาย จาก ร้อยถึง พันเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือผลตอบแทนแบบทบต้นเป็นรายได้ระยะยาว MetFi มีเครื่องคำนวณ เอ พี วาย ที่ช่วยให้คุณสร้างรายได้อย่างแม่นยำ สอง รายได้แบบ Active เพียงแชร์ MetFi กับคนอื่น คุณก็สามารถมีรายได้อัตโนมัติ และรับผลตอบแทนทันที จากการซื้อขายของทีม จ่ายเป็น บี ยู เอส ดี ที่จ่ายตรงเข้า Wallet เว็บ ทรี ส่วนตัว โปรแกรมผลตอบแทน MetFi ที่ไม่มีใครยุ่งเกี่ยวได้ เพราะมันถูกบันทึกไว้ใน Smart Contracts ที่ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะ งั้นก็อย่าแค่เชื่อเราอย่างเดียว ทุกอย่างยืนยันผ่าน Binance Smart Chain สาธารณะที่เข้าถึงได้แล้ว ถ้าเชื่อใจตัวเองไม่ได้ ก็ไว้ใจการตรวจสอบโดย CertiK บริษัท Security Blockchain อันดับหนึ่ง MetFi จะอยู่ที่ไหนในปี สองพันสามสิบ กับการเติบโตของอุตสาหกรรมที่ สามหมื่น สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ MetFi ก็อยู่ถูกที่ถูกเวลา และคุณก็จะมีส่วนในอภิมหารายได้ที่น่าจะเกิดขึ้น ยิ่งคุณมีส่วนมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น MetFi คือวิธีที่เห็นได้ชัด ให้คุณสามารถสร้างรายได้จริง ในเฟสต่อไปของสุดยอดการปฏิวัติดิจิทัล โอกาสนี้ห้ามพลาด ติดต่อคนที่แนะนำให้คุณรู้จัก MetFi เพื่อรับข้อมูลและเริ่มสร้างรายได้วันนี้ MetFi การลงทุนที่แท้จริงของทุกคน โอกาสแบบกระจายศูนย์ที่แทรกแซงไม่ได้ แผนการจ่ายคอมมิชชั่นแบบอัตโนมัติบนบล็อกเชนครั้งแรกของโลก